มาเห็นแค่
เสียงมันดีเหลือเกิน
เห็นแค่มือตรงไพ่นี่เลย
เจ้าของซี อี โอ
ไม่เห็นเลย
เดินหน้าอีกสักหน่อยไหม
ครับบอกว่า
ได้
เดินหน้าอีกสักหน่อย
โอ้เยี่ยมเลย
ยกถวายท่านเลยโอ้โหอาตมาเลยพาเที่ยวทั่วโลกเลยฝันเนี่ยอาตมาเลยติดใจเลย อ่ะต่อไปตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ครึ่ง สมมติว่าเรามีอะไรนะเราใส่พงใส่พระใส่แหวนใส่อะไรเนี่ยนะลูกประคมประคำอ่ะแล้วก็เอาไหมไม่ใช่แล้วก็เอาลูกประคำของเขาก็ได้หรือว่าอะไรก็ให้เขามือวางลงอ่าเอามือวางซ้ายอธิษฐานจิตสมมติว่าถามความรักเรานึกถึงอ่าอ่าคนรักของเรากิ๊กเราคนไหนก่อนอ่าแล้วว่าคนไหนเราจะมีปัญหาที่สุดอ่าคนที่กำลังจะมาอากาศหน้าหรือว่าคนที่กำลังอยู่กันตอนนี้หรือว่าไงก็แล้วแต่อธิษฐานจิตอ่าว่าขอให้ดูหน้าตาคนรักเป็นยังไงบ้าง
นึกถึงหน้าคนรัก
ออกมาเป็นหัวเป็นก้อยหรือว่าอะไรโอเคเสร็จแล้วนะ อ่า โอเค พอจะเปิดเนี่ยเราต้องถามเขาว่าโอเคเราจะเปิดคว่ำมาเปิดหงายเปิดคว่ำนี่จะเป็นอย่างนี้เปิดหงายเราจะหงายขึ้นหงายขึ้นเปิดคว่ำจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมถ้าเปิดหงายเนี่ยมันจะหงายขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะมันมันต่างกันตรงไหนเปิดคว่ำปุ๊บเนี่ยขีดนี่มันอยู่ที่ตมา ถ้าขีดที่อยู่ตมา ปัญหานี่อยู่ที่คนถาม ไม่ไม่ขีดอยู่ตมาอยู่ถามแต่ถ้า หงายขึ้นปุ๊บขีดนี่มันจะอยู่ที่ตัวคนถามใช่ไหมตัวที่อยู่ตัวคนถามเนี่ยเป็นคนไหนเป็นคนที่เราคิดถึงเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยไม่ว่าสามีเรากิ๊กเราหรือว่าอะไรเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันก็จะต่างกันตรงนี้นะเปิดความเปิดหงายมันออกมาปุ๊บมันจะมีนี่ โอเค พร้อมเนาะอ่ะจะเรียกให้เปิดยังไง
เปิดอ่าเปิดข่วง
อ่ะเปิดคว่ำนะโอเคเปิดคว่ำแล้วก็จะประมาณเราจะแบ่งครึ่งทีนี้ซีกนี้เราจะดูภาพอดีตก่อนตรงนี้เราจะดูปัจจุบันแล้วก็อนาคตเราค่อยว่ากันอีกทีนะอ่ะเปิดคว่ำแล้วก็มือคว่ำนี้เปิดคว่ำนะ อันนี้มันอยู่ที่ตมาใช่ไหมอ่าอยู่ที่ตมาโอเค อยู่ที่มาเนี่ยตอนเนี้ยเราพูดเลยอ่าใบใบ เจ สิบเอ็ด นี่เป็น J ที่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ระหว่างที่ ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงสมมติว่ามีนายกนายขอหรืออะไรหรือว่ากำลังจะเลือกคนอยู่คนมาชอบเราเราไปชอบคนหรือว่าจะเอาคนไหนอ่าเขาอยู่ระหว่างสับสนอยู่อ่าเราก็ต้องถามว่าเป็นไงบ้างตอนนี้อ่ามีมีมีอะไรนะเขาภาษาจีนว่ามีตุ้ยเสี่ยงหรือยังมีฝ่ายตรงข้ามหรือยังตอนนี้
ไม่มี
อ่าไม่มีอ่ะกำลังเนี่ยกำลังเลยไม่มีแล้วดูดูกับใครเนี่ย
คนที่มีคู่
ฮะไม่มีคู่อ่ะ
เอาคนที่ไม่มี
อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มี
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เขากำลังเออหรือว่าเขากำลังกำลังจะหาอยู่ใช่ไหมเออกำลังหาอยู่ใช่ไหมไม่มีคู่นี้กำลังจะหาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี ฮะ กำลังคิด มีอะไร ก็มีพระพุทธเจ้า
มีพระเจ้าอ่ะโอเคอ่ะโอเคเนี่ยเขาก็ที่จริงเขาก็ไม่รู้นะไม่มีหรือว่ามีหรือว่าอะไรโอเคเราดูต่อไปโอเคทีนี้เขากำลังสับสนอยู่ว่าจะหาคู่ดีไม่หาคู่ดีจะอยู่โสดดีเป็นโสดทำไมไม่นั่นนั่นนั่นน้องอะไรเนี่ยจะเป็นโสดไม่ทำไมถึงต้องแต่งงานหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้เขากำลังสับสนอยู่นะ
อ่าสายธรรมสายธรรม ทำไมถึงไม่แต่งงาน
ต่อไปแล้วก็เปิดมา เปิดคว่ำเหมือนเดิม ไว้ข้างบนนี้ปุ๊บเห็นไหม อ่าเลขอันนี้มันออกมาแปลว่าสองสองสี่มีขีดไหมไม่มีขีดอ่าไม่ขีดเลยสมมติว่าตอนนี้เขาจะอยู่เป็นโสดหรือว่าไม่โสดอ่ามันอยู่ที่เขาเลือกเขาจะตัดสินใจหรือว่าจะบวชจะอะไรอ่ามันอยู่ที่เขาเลือกคือว่าจะทำยังไงจะเป็นอันนี้อันนี้แปลว่าการตัดสินใจว่าจะอยู่ชีวิตคู่หรือว่าชีวิตเดียวอ่าเพราะว่าอันนี้เขาสับสนนะเอ๊ะชีวิตเห็นคนนั้นมาเป็นคู่โอ้อยากจะได้มีคู่บ้างคนนี้ อิสระแล้วเป็นโสดแล้วโอ้อยากเป็นโสดบ้างคือว่าเราต้องตัดสินใจเองเข้าใจไหมจะเป็นจะเลือกคู่หาคู่ไม่เลือกหาคู่ก็เลือกเอง เปิดปุ๊บ เอ้ยออกมา สุดท้ายอยู่ที่ไหน อยู่ความรักเนี่ยไหมมันอยู่ที่เราตัดสินใจเราจะอยู่โสดจะเป็นโสดไม่เป็นโสดหลวงพ่อว่าโอ้บวชเถอะบวชนี้แม่ชีเถอะอย่าไปนี่เลยเป็นคู่ไม่ได้ที่อย่างไรไม่ได้มันต้องอยู่ที่ตัวเราที่เป็นตัวตัดสินใจ จะไปบวชวัดแม่ชีหรือว่าจะไปอะไรนะจะไปหาคู่หาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราตัดสินใจเอง เข้าใจไหมอ่าโอเคต่อไปเปิดไปอึ๊บ เลขหกเห็นไหม พอมาเจอเลขหกมันอยู่ก็อยู่ที่เราอีกความรักของเราเนี่ยคือว่าเป็นความรักที่ perfect อืมเขารักความรักเขาเนี่ยไม่แน่ตอนนี้เขาอายุสี่สิบห้าสิบแต่เขาต้องการเนี่ยโอ้โหแบบว่าอ่าอะไรนะ perfect มากนะคนที่เขาต้องการเนี่ยต้องโสดไม่มีลูกติดโอ้มีรถฟารารี่สักคันหนึ่งมีเงินสักสิบล้านโอ้แบบว่ามีบ้านสักหลายๆหลังหรือว่ามีเงินมีทองเนี่ยบางทีมันตั้งความรักของเขาเนี่ยความรักเลขหกคือเป็นความรักที่ว่า รอแบบว่า คนที่แบบสมบูรณ์แบบเลยอ่ะแต่ตัวเรานะโอ้โหบางทีเราก็ผ่านมา สมบุติสมบัติเลยหรือว่าอะไรอ่าแล้วก็อีกเรามาตั้งความหวังไว้สูงมันเป็นไปได้ไหมบางทีหมาเห่าปลากระป๋องหรือว่าหมาเห่าเครื่องบินหรือว่าอะไรแบบว่าภาษาจีนว่า อะไรนะ
หมาเห็นเครื่องบินเหรอ
อะไรนะคล้ายๆว่ามันเป็นความรักที่ perfect แล้วก็ต้องรอไปรอวันนั้นอ่ะไม่รู้จะเจอคนที่ คนในอะไรบุพเพสันนิวาสที่จะมาเจอไหมอะไรนะ
จะเจอคู่แท้เมื่อไหร่ยังไม่รู้
บุพเพอารวาสคนแท้เมื่อไหร่ยังไม่รู้อ่ะและอันหนึ่งถ้าเรามุมมองของเลขหกในความรักเนี่ยคือว่าบางทีความรัก เนี่ยอยู่ทางเราเนี่ยเราต้องลดสเปคหน่อยละเราไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาสูงร้อยแปดสิบแล้วต้องร้อยเจ็ดสิบก็พอละอ่าไม่ต้องหนักร้อยกิโลแล้วสักหกสิบกิโลก็พอละอ่าไม่ต้องรวยมากละขอมีบ้านมีอะไรพอเลี้ยงเราไปจนตลอดตอนตายก็พอละเราลดสเปคหน่อยลดอะไรเนี่ยอ่าแล้วว่าเราต้องยอมรับว่าอ๋อเราก็ไม่เราก็ไม่ไม่อะไรนะ ไม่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 เป็นสาวเหมือนอายุยี่สิบสามสิบแล้วนะตอนนี้เราก็ต้องเอาแบบวัยเอ่อวัยมากๆหน่อยเราไว้ดูแลเขาอะไรเขาเออเลขหกนี่คือว่าความรักเนี่ยคือว่าต้องไปดูแลคนอื่นนะไปดูแลคนตาแก่หรือว่าอะไรนะโอ้โหแต่รวยแล้วพอไปแต่งงานปั๊บ อ่ะตายเลยสมบัติเป็นของเราหมดเลยว่าอะไร
เราตายก่อน
นี่มันเป็นความฝันแบบว่า
เราตายก่อนคนแก่
เราต้องหาเราตายก่อนเราเขาตายก่อนเราตายก่อนหรือว่า
เอาจริงเลย
เลขหกเนี่ยความรักคือว่าความรักที่เราต้องยอมรับละเราเรียกสภาพว่าอ๋อทุกอย่างความเป็นจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรนะนี่คือความรักแล้วก็เลขหกเนี่ยความรักของเราเนี่ยคือว่าเป็นผู้ที่ต้องให้อย่างเดียวเสียสละอย่างเดียว คือความรักที่ว่า อ่า แบบว่ามีแต่ให้อะเรากะว่าจะให้เขาให้เราเอาไปมาเราไปดูแลเขา
ที่ไหนได้เราให้เขา
อ่าไปดูแลเขารักเขาช่วยเขาตลอด
พี่คนนี้มีแต่ให้
เนี่ยพี่นี้มีแต่ให้นะความรักนะมีแต่อภัยมีแต่เนี่ยแล้วสังเกตไหมเลขที่ออกมามันจะตรงกับรหัสชีวิตของคนแสงล่าไหมบ้านปลายเลขคนแสงล่าเลขอะไรสองสี่หก
พระอาจารย์ต้องร้องเพลงด้วย
เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมหนึ่งเก้าห้าอะไร หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหม รวมได้ยี่สิบสี่มันเป็นสองสี่หกไหมก็เลขหก
สอง สองกับหก
ความรักเลขหกก็คือว่ามีแต่ผู้ให้มีแต่เสียสละมีแต่ให้อภัยมีแต่ยอมรับ
ให้
จะเจอขี้เหล้าขี้ยาก็ต้องยอมรับจะเจอโอ้โหรวยมหาเศรษฐีก็ยอมรับจะเจอแล้วก็ต้องยอมรับอะไรทั้งนั้นเนี่ย เปิดต่อปุ๊บ
มีแต่
เอาละจะเลือกยังไงดีวะ
แดง
ระหว่างขี้ละยาแต่ไม่มันไม่มันรวยมากแต่ระหว่างจนแต่มันดีดีหมดเลยแต่ไม่มีตังค์บางครั้งเนี่ยมันความรักเนี่ยมันจะมีคำว่าระหว่างขนมปัง กับรักจริงมันไม่มีมันขี้เลหน้าตาขี้เลแต่ว่ามันรักเราจริงจริงจังน่าดูมันมันนี่แต่หน้าตามันขี้เลแต่อันนั้นรอน่าดูเลยแต่ว่ามันอะไรนะเจ้าชู้เราจะเลือกคนไหนนั่นน้องเข้าใจไหมมันมีตังแต่มันหล่อถ้าเกิดคนขี้เลไม่มีตังแต่มันขยันทำงานเราจะเลือกคนไหน
มันรักจริงว่างั้นอ่ะ
อ่า เหมือนเหมือนรักจริงเห็นไหมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอ่าเนี่ยแม่สิบเอ็ดมันก็อยู่ที่ตัวเราที่เราจะโฟกัสเลือกคนแบบไหนเพราะว่าคนเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันไม่มีใครจะเลือกให้บางทีเราพ่อแม่เลือกให้ก็ไม่ถูกใจ
เอาทิ้งเลย
คนนี้เลือกให้ก็ไม่ถูกใจเราต้องเลือกเองใช่ไหมเพราะว่าเราจะมาอยู่ในในชีวิตเราอ่ะใช่ไหมอ่าโอเคนะจะต่อไปปุ๊บอ่ามาดูดูแล้ว
กัดก้อนเกลือกินนะ เอาก้อนเกลือเลยนะ
เห็นไหมอ่าไปละเคสิบสาม
เออจับแล้ว
สังเกตไหมมันจะมีขีดที่มันเป็นตัวของเขาเองหมดเลย
ไปก่อน
เค สิบสาม เนี่ยแสดงว่าเรื่องความรักเนี่ย
ได้
เหนื่อยแล้วตัดและ
ไม่เอาเลย มันไม่อยากจะ
ไปดีกว่า
ใจไม่อยากจะมีรักเอาหน้าที่การงานทำเงินดีกว่ามันไม่มีรักแล้วมันมันไม่ไม่ไม่อยากจะเอาแล้วเพราะว่าโหเจอรักนี้ก็
แยกเลิกกัน
ขี้เล
ทางใครทางมัน
รักจริงใจแต่ไม่มีเงินติดกระเป๋าเราต้องเลี้ยงมันไม่เอาดีกว่าไอ้คนหนึ่งโอ้รวยสวยหล่อแต่มันเจ้าชู้มันสายเปย์แต่ก็เราไม่ชอบแบบนี้ทำนองเนี่ยเข้าใจไหม มันไม่เอาดีกว่านะ มาเปิดทีนึงเห็นไหม
บิ๊กซีโร่
สามบางทีความรักของเขาอีกอันหนึ่งนะสามนี่มันความหมายถ้าเจอสามบางความรักเนี่ยรักพี่เสียดายน้องแล้วรักสามเศร้าโอ้เราไปชอบคนนั้นโอ้มันดีทั้งหมดเลยแต่เสียดายมันมีลูกติดมาสองคน ก็แม่นี่แหละเห็นไหมอ่าแต่โอเคเรารักคนนั้นละโอ้ น้องก็รอพี่พี่ก็สวยจะเอาคนไหนดีอ่าบางทีความรักของเราบางครั้งเนี่ยถ้าไปเจอเลขสามเนี่ยแปลว่าพบรักสามเศร้าอ่าเราอยากจะพูดเราจะคุยอยากจะอะไรอยากจะเจรจาด้วยเอ๊ะมันก็เขามีเจ้าของแล้วเราไม่อยากไปแย่งเขาอะไรทั้งนั้น เลขแปดเห็นไหม เนี่ยความรักเนี่ยถ้าเลขแปดนี่คือว่านี่แหละ ความรักเลขแปดก็ต้องมีเงินกันถ้ามีเงินก็มีความรักถ้าไม่มีเงินไม่มีความรักหมายถึงโอ้ยเราอายุแค่นี้แล้วเราทำงานหาเงินก็เหนื่อยลำบากเขาหา คือว่าบางทีการรักความรักเนี่ยมันต้องมีการวางแผน ต้องคือว่ามันต้องมีการลงทุน เราจะได้คนหนุ่มๆหรือว่าหล่อๆเราต้องเอาเลี้ยงกาแฟสักแก้วหนึ่งไปสตาร์บัคหรือว่าไป เลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่งอะไรเราต้องหามีวิธีการเดินเดินไปเขาอยู่ข้างหลังเราแกล้งกระเป๋าตกน้องน้องน้องกระเป๋าคุณตกเนี่ยโอ้ยคนนี้ดีมากที่ได้ได้โดนวางแผนแล้วกูแกล้งตกให้มึงจับกระเป๋าให้กูดูมึงจะจับคืนไม่วัดใจมึงดูอะไรเลยคือว่าเลขแปดเนี่ยเป็นความรักที่ว่า ถูกอะไรนะ ถูกอะไรนะวางแผนเรียบร้อยแล้ววางใจแล้ว วางมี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 โครงการแล้วบางคนก็จ้างคนมาตบมาตีมาตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บนี่แล้วพระเอกก็ขี่ม้าขาวมาช่วยตุ๊บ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 โอ้โหพี่ทำไมดีนะถ้าไม่มีพี่เนี่ยหนูไม่รอดแล้วนะไอ้นี่มันจะฆ่ามันจะข่มขืนเนี่ยที่ไหนได้มึงนั่นมาจ้างคนมา
เอาวางแผนนะ
ทำกูวางแผนไว้แล้วอันนี้นะบางที
มึงมีแผนในหัว
คือว่าสมมติว่า ไอ้นั้นมันจะมาแย่งเรามันเห็นเราเนี่ยมันมามีการวางแผนละเราเห็นในหนังบางทีนะโอ้ยบางทีมัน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 เล่ห์กลมันอยากได้เราปุ๊บเนี่ยมันโอ้โหเอานี่นี่จ้างคนมาตบมาตีมาอะไร
เออ ทรมานกรรมหน่อย
มันพระเอกก็เห็นแกล้งมาเห็นขับรถจัดจึ๊บไปอ่ะมามาช่วยมันตีอ่ะนั่นล่นกระเจิงกระเจิงอ่ะเนี่ยนี่แหละว่าความรักได้แปดเป็นความรักที่ว่าบางทีมันมีเสแสร้งมันไม่ใช่จริงจังจริงใจมีเล่ห์เหลี่ยมนะ
มีเล่ห์เหลี่ยม
นะเลขแปดเห็นไหมโอ้ถ้าดูดูแล้วเขาความรักของเขาเนี่ย
โอ้แปดหกที่สองตัว
มันแปดหมดเลยเพราะว่าอันดับหนึ่งก็ต้องมีเงินเรามีเงินเราหาเลี้ยงตัวเราได้แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมีเงินเหมือนกันไม่ใช่ว่าอะไรวะตัวกระเป๋าอะไรนะขอทงขอทานขี้หยุกขี้ยาเราไม่เอาละมันเงิน
แปดสองแปด
เป้าแบนแฟนทิ้ง
ตากระเป๋าแบน กระเป๋าแบนแฟนทิ้งอะไรว่าไปนะ มาดูอีกไหม
เค
สุดท้ายเหมือนกันเคอันนี้เคสิบสามนะ
เคกับเคเค
เออ
เคสาม
ล่างเคบน
คิดไปคิดมาไม่มีเงินกูไม่เอาละกูต้องหา กูอยู่คนเดียวเนี่ยขับแก๊บก็ดีหาเงินนวดก็ดีก็ได้ได้ตังค์เลี้ยงตัวเองรอดก็ดี
เงินดีกว่า ตรงตัวพอดี
ความรักนี่ไม่เอาละ
กูไม่เอา
กูไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
เหนื่อยละ
ขายมาทั้งหมดไม่เอา
เจมันคิดมาจบอยู่เนาะ
สุดท้ายเนี่ยมันต้องปรับความคิดเราละความคิดเราต้องเปลี่ยนละต้องปรับความคิดเราละสุดท้ายไหมสี่มาแล้วเลขสี่
แจ็ค
ถ้าเจอเลขสี่นี่กับเลข เลขสี่กับเลขเก้านะที่เป็นดอกโพธิ์ดำ คู่ของเราเนี่ย บอกได้ว่าต้องมีเวรมีกรรมมีหนี้มีสินมีอะไรหรือว่าสองสองสี่ต้องมาใช้กรรมจริงๆถึงจะมาเจอ ถ้าไม่มีเวรมีกรรมที่ตั้งแต่ชาติก่อนแล้วเนี่ยมันไม่เจอละบางคนเนี่ยที่มีคู่เนี่ยหรือว่าไม่มีคู่เนี่ยมันอยู่ที่ ชาติที่แล้วด้วยมาถึงชาตินี้ด้วยนะถ้ามีเป็นถ้าสมมติเราเรามีคู่แล้วโอ้มาเจอใบนี้มาเจอใบเลขเก้าด้วยที่มีโพธิ์ดำเนี่ยโอ้โหแสดงว่าวิบากกรรมเราเนี่ยหนักเลยบางทีมันอะไรนะไม่ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีเวียนไปเวียนมามาเจอกันนะอธิษฐานเจตเราจะเป็นสามีภรรยาต่อไปถึงเขาไปอยู่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียอยู่ไหนปั๊บมันมาเจอกันปั๊บมันก็หนีไม่รอดอะไรทั้งนั้นอ่าแผ่นสุดท้าย ไม่อยากให้เปิดดูเลยแผ่นสุดท้ายเป็นคำตอบใบสิบสาม
กู้มาจากอดีตเนาะ
เงี้ย
<laughs>
มีเมีย
เนี่ยพระเอก
เมียป๊อกหรือเปล่า
อาจารย์เหมือนดูให้ป้าเขาเลยป้าเขาตื่นเต้น
ป๊อกแน่เลยจ้ะ
เนี่ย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 เขาเรียกว่าว่า
อยากดูเรื่องความรัก อยากดูเรื่องความรัก
นี่แหละเขาเรียก
เต้นเลย
ภาษาจีน
ใช่ไหม
ภาษาจีนภาษาจีนเรียกว่า
ใช่อยากดูเรื่องความรักละสิ
ผังผังภาษาจีนเรียกผังเอ่อ
ก็ดูให้แล้วไงเมื่อวาน
ผังกวางเจ๋อชิง
เฮ้ยเขาบอกเขามีหลาย
คนคนดูเนี่ยไม่มีคู่ไม่มีครองไม่มีคิดไม่มีอะไรเลย
ไม่อะไรสักอย่างแต่คน
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยแต่คนอยู่ข้างๆนี่ลุ้นกันใหญ่เลยแทบตื่นเต้นเลยเพราะว่าอันนี้เขาแบบ
ดูนี่ลุ้นโอ้โหของฉันของฉัน
เขา
ไม่มี
หน้า
ไม่สน
ใครดูความรักอ่ะ
แดงนะ
หน้าแดงแล้วล็อกเลยทีนี้อ้าว
นะ นะพอมาเลขห้าปุ๊บ
ใจแล้ว
เป็นไงอยู่ฝ่ายโน้นนะเนี่ยฝ่ายโน้นคือว่าฝ่ายไหนฝ่ายตรงข้ามเรามีคนมีใจกับเราแต่เราไม่มีใจกับเขา
ไม่เล่นตัวที่
อ่า อ่าโอ้โหได้รู้ดีจังเลยดูสินะ
ข้างๆโอ้หน้าแดงเลย
ใคร
มีพิรุธนะเนี่ยหน้าแดงด้วยนะนั่น
ผู้หญิง
แน่นอน แน่นอน
อ่า
สองคนเนี้ยมีความรัก
อืม
บอกมาสิ
อืม
คนถามคน
นะเออ
คนไม่มี
ดูนี่ก็
เออ
เขาจะรัก
เฉย
เออ
ที่ที่อะไร
ไม่ไม่ไม่แน่นะคนคนดูเนี่ยยืมร่างของเขามานั่งตรงนี้นะ
ฮะ อาจารย์
มาเนี่ย
พบรักที่ตำหนักเหรอ
อ่าเลขเลขห้าอ่าเลขห้านี่อ่านไหม
เล่นหนักเลยไหม
เลขห้าหนึ่งเรามีใจหรือเปล่าถ้าเรามีใจกับใครเนี่ยมันถึงจะนี่ถ้าไม่มีใจนะมันหล่อมันรวยมันสวยมันขี้เหร่มันอะไรไม่สำคัญแต่แค่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีใจกับเราแต่เราเนี่ยไม่มีใจ
ฝรั่ง
ฝรั่งดู
ฮะ
เลือกแล้วเราจะได้คู่ใครนะฝรั่งแล้วนะ
อ่า อ่า โอเคอ่ะต่อไปนี้อดีตจบไหมจบแล้วยังจบแล้วตอนนี้มีอ่ะตอนนี้เราย้อนละตอนในใบสุดท้ายถามมันละตอนนี้เราไปเห็นเออคือว่าเราต้องถามเจ้าตัวเขาว่าเขามีใจกับใครหรือยังตอนนี้
นั่นมันอดีตนะ เจอปัจจุบันก่อน ไม่มี